สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความน่าเอ็นดูที่หลายคนชอบในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรสี่ตัว ตัวอักษรสี่ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว K ตัว O ตัว N แล้วก็ตัว Q เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปฟัง random ของวันนี้กันนะคะ พลังงานของคุณ อู้ The Chariot ความมุ่งมั่น มาเพียบเลย ความตั้งใจความมุ่งมั่นมาแล้ว <laughs> มาเตรียมโกยเงินกันเหรอใช่ไหม Three of Pentacles นะคะ โห มุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆด้วยนะ Queen of Swords นะคะ โห Energy แสดงว่า พกความเต็มใจ พกความมั่นใจมาเต็มนะ อุ้ย พลังงานช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ความรู้สึกที่คุณมีกับตัวเองอ่ะ มันดีมากเลยนะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยกดดันตัวเองอะไรมากแล้วช่วงนี้นะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรจะเป็นไปก็ช่างมันเถอะ คุณค่อนข้างเข้าใจแล้วแหละว่า มันไม่ได้ควบคุมได้ทุกอย่างหรอกในชีวิตอะ ต่อให้คุณพยายามดีที่สุดแค่ไหนก็ตามนะ ถ้ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรผิดพลาด หรือว่ามันเป็นบทเรียนที่คุณต้องเจอ ยังไงก็จะต้องเจอ แต่ใดๆก็ตามอะเรารู้สึกว่าคุณมีพื้นฐานความเชื่อมั่นของตัวเองว่า เอาล่ะ อย่างน้อยฉันทำดีที่สุดแล้วอะ แค่ไหนแค่นั้นเนาะ เหมือนคุณเข้าใจจุดเนี้ย แล้วก็ปล่อยชีวิตให้มันโฟลว์ไป ให้มัน เอ่อ เหมือนกับว่าคลี่คลายปัญหาหรือเหตุการณ์ด้วยตัวของมันเองอะ โดยที่คุณไม่พะวกพะวงกังวลอีกต่อไป แล้วจะบอกว่าช่วงนี้นะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ เราคิดว่าพลังงานลักษณะเนี้ย มันดึงดูด คนที่อยู่รอบข้างให้เข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้น คือแบบ เรารู้สึกว่าคุณอะเหมือนมีคนคอย support อยู่นะ แต่เหมือนเขาไม่ค่อยกล้ามา ดูเหมือนคุณจะดุดุอะ เหมือนแบบ อืม ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย energy มันดูตึงๆอะ คนก็จะแบบเข้าไปดีไหมว่าเขาต้องการความช่วยเหลือไหมนะ แต่พอคุณอ่อนโยนแล้วก็มีความผ่อนคลายอะค่ะ คนที่เขารอจะช่วยอยู่แล้วเนี่ย เขาจะรีบกระโดดเข้ามาหาคุณเลยนะ แบบเฮ้ย อันนี้ไหม อันนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีความแบบเปิดรับอะไรบางอย่างเข้ามามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความช่วยเหลือแล้วก็การสนับสนุนนะคะ มา เดี๋ยวเรามาฟัง random ของ วันนี้กันเนาะ ความน่าเอ็นดูที่หลายคนชอบในตัวคุณนะคะ ความน่าเอ็นดู โห เธอสุดที่รักฉันมาแล้ว King of Pentacles ทำไมเธอน่ารักแบบนี้ <laughs> หลงรักเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็หลงรักเลย โอ้โห Eight of Wands น่ารักไปไหนเนี่ย น่ารักมากมาย อีกสองใบนะคะ โอ้ พี่ไพ่ให้สามใบเลย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ King of Wands ก็มา โห อันนี้น่ารักขั้นสุดเลยนะนี่ น่ารักขั้นสุดเลย King ขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ ตามด้วย อืม Ace of Pentacles นะ ขยับนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง สุดท้าย สุดที่รักเหมือนกันเป็น Justice นะคะ Justice ความน่าเอ็นดูที่หลายคนชอบในตัวคุณน่ะ เราคิดว่าเขาชอบบรรยากาศนะ บรรยากาศที่คุณเป็นคนที่มีความเสถียร มีความมั่นคง มีความใจเย็นอยู่ในตัวของตัวเองค่ะ คือต้องแยกกันก่อนนะว่าคนที่ใจเย็นนะไม่ได้แปลว่าเป็นคนเนิบนาบทำอะไรช้าๆ ไม่ใช่นะคะ เพียงแต่เหมือนคุณรู้จักการจัดวางใจอะค่ะ สมมุติว่าคุณทำงานเนาะ มันมีงานด่วนเข้ามาอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่แบบตะโกนด่าเพื่อนร่วมงานหรือโมโหหรือวีนใส่เขาอะค่ะ คือก็จะพยายามเร่งให้สปีดเท่าที่ทำได้ แต่ก็จะรักษาอารมณ์เอาไว้ได้ดีอะ ไม่หยุมหัวใครเนาะ ไม่กัดใคร ไม่โวยวาย ไม่ เอ่อ ไม่แสดงอารมณ์อะไรที่มันแบบคุ้มคลั่งอะ คุณดูเหมือนคนที่เป็นคนที่มีภาวะทางอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี มีความเป็นผู้ใหญ่นะ มีความนิ่งอยู่ในตัว แต่ความนิ่งเนี้ยมัน เรารู้สึกว่านิ่งมันก็ไม่ได้นิ่งนิ่งเหมือนแบบว่าไม่หือไม่อือไม่สนใจใครนะคะ ก็ไม่ใช่นะ คุณก็เก็บข้อมูล เก็บบางสิ่งบางอย่างที่อยู่รอบตัวคุณนั่นแหละ เราจะบอกว่าถ้าในเรื่องของการงานนะ โคตรเก่งเลย เก่งโคตรๆคือเก่งที่สุดเก่ง number one เลย เก่งในที่นี้คือแบบว่าอะไรที่เกี่ยวกับการงานอาชีพหรือการเงินเนาะ อะไรพวกเนี้ยคุณจะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ ให้ไปอยู่ตรงไหนอะค่ะ โยนอะไรให้คุณก็ได้ต่อให้คุณทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวคุณไปหาวิธีการจนทำเป็นนั่นแหละ อันไหนที่เป็นปัญหาที่ใครหลายคนนึกไม่ออกอะ เดี๋ยวเผลอๆอะคุณจะคลายปัญหาที่ใครก็นึกไม่ออกว่าจะแก้ยังไงได้ด้วย แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความพยายามขั้นสูงนะคะ ความพยายามขั้นสูง สูงในแง่ของความรับผิดชอบ ถ้ามันเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของแบบเรื่องการเรื่องงานนะคะ ถ้าเจ้านายสั่งอะไรไว้หรือโปรเจกต์มันจะต้องทำอะไรเนี่ย คุณมักจะทำมันจนสำเร็จเสมอ เขาวางเป้าไว้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ คุณก็จะทำได้ อะไรที่เป็นความก้าวหน้าของชีวิตอะ คุณจะเดินไปด้วยความแบบ ตั้งใจ อืม ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำงานเหมือนโดนบังคับด้วยนะ ทำไปด้วยแบบใจฟูมีความสุขมีความมั่นคงนะคะ แล้วเวลาใครให้อะไรที่เป็นของมีค่านะ คุณจะดูแลเก่งมาก อันเนี้ยจะบอก อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนชอบนะ คือไม่ต้องเอาอะไรที่เป็นยิ่งใหญ่นะ เอาเป็นแค่ของขวัญละกัน มีคนซื้อของมาฝาก มีคนเอาของขวัญมาให้อะ คุณจะดูแลรักษาดีนะคะ ดีดีมากเลยแหละ ดีมากจนเจ้าของหรือคนที่ให้อะ เขา เขารู้สึกดีใจอะ เหมือนคุณเห็นคุณค่าของเขาเนาะ อันนี้พูดในแง่สิ่งของเนาะ ถ้าพูดในเรื่องของงานนะคะ เหมือนเจ้านายให้ตำแหน่งนี้มาอะ เขาอาจจะ ให้ตำแหน่งอะไรคุณมาสักอย่างหนึ่งอะ คุณก็จะทำมันดีดี บางทีทำเกินหน้าที่ ทำเกินเงินเดือนจนเขารู้สึกว่าโอ้โห เขาฝากฝังอะไรไว้กับคุณนี่มันได้อย่างใจจริงๆเลยเนาะ คุณทำให้แบบโดยที่เขาไม่ต้องมา มาคอยตรวจสอบคุณเลยอะว่าแบบคุณทำได้ไหมอะไรยังไงอะ คือวางงานไว้กับคุณได้เลยสบายใจนะคะ มีโปรเจกต์มีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะไม่ห่วง เขาจะรู้สึกว่าคุณจะคุมสถานการณ์ได้ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ relationship อะ เหมือนกัน ใครฝากใจไว้กับคุณอะ คุณก็จะดูแลใจเขาโคตรดีเลย ดีโคตรโคตรอะ ดีจนแบบว่า เหมือนแบบ คนที่ฝากมาตอนแรกเขาก็คิดไม่ถึงว่าคุณจะดูแลดีขนาดนี้อะ คิด คิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยช่างมีค่าเหลือเกินเวลาเขาอยู่ อยู่ใกล้ๆคุณ อยู่กับคุณ เอ่อ จะทำอะไรกับคุณก็แล้วแต่ค่ะ มัน มัน มันมีความรู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วเสริมซึ่งกันและกันอะ คุณไปอยู่ตรงไหนคุณชอบไปเสริมคนอื่นเขานะ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้น มีวินัยมากขึ้นนะคะ ตรงไหนเขาขาดอะ คุณก็จะไปเสริม ตรงไหนที่เขาไม่มีคุณก็จะไปช่วยหานะคะ ตรงไหนที่แบบมัน ยังไม่สมบูรณ์แบบ หรือว่ามันยังแบบแปลกๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้ายังคิดหาทางแก้ไม่ได้อะ คุณก็คอยอยู่เป็นกำลังใจก็ยังดี คือทำทุกอย่างได้เพื่อคนอื่นนะ เกิดมาเพื่อ service คนจริงๆ เกิดมาเพื่อดูแล ดูแลแบบเต็มใจด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่า อืม ทำไปงั้นๆแหละ หรือว่าหวังอะไรบางอย่างเงี้ย ไม่เคยหวังอะไรจากใครเขาสักนิด จริงๆคุณ มีครบทุกอย่างในชีวิตเลยนะ จะไปหวังอะไรจากใคร มีครบหมด อยากได้อะไรในชีวิตก็ได้หมดนะคะ ได้มาด้วยลำแข้ง ได้มาด้วยความเก่งของตัวเอง ทั้งสิ้นนะคะ แล้วแบบว่า เป็นคนที่โคตรครบเครื่องเลยนะ เก่งแบบเก่งหลายอย่างอะ เก่งหน้าที่การงาน เก่งการบริหารอารมณ์ เก่งการดูแลจัดการผู้คน คือแบบ เก่งได้อีก เก่งแล้วเก่งได้อีกนะคะ มีแต่คนแบบเฝ้ามองคุณด้วยความแบบทำได้ไงวะ คือแบบทำไมเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อะไรมากมายขนาดนี้นะคะ กุมหัวใจคนอื่นเข้าไปหมดแล้วเนาะ ใครอยู่ใกล้ก็ใจละลายหมดแล้ว อืม เอ่อ รัศมีออร่าแบบนี้มันก็จะเหวี่ยงให้เจอคนแปลกๆบ้าง เจอคนขี้อิจฉาบ้าง แต่เรารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้สนใจนะ หันหลังให้คนเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงนะคะ ป้าอยากนินทาอะไรหนูป้าก็นินทาไป ป้าอยากเมาอะไรป้าเมาไปเลย หนูไม่ว่างนะคะ หนูจะทำงาน หนูนั่งมองเงินในบัญชีหนูอยู่ว่า เอ๊ะ เดือนหน้าอยากให้มันอัพเนี่ย หาอะไรทำเพิ่มดี อะไรทำนองนี้เนาะ ขี้เกียจไปสนใจ หรือว่ามีความสุขอยู่บนปากของคนอื่นน่ะ <laughs> หนูมีความสุขด้วยชีวิตหนูดีกว่านะคะ ถ้าป้าว่างมากอยากศึกษาชีวิตหนูป้าก็ศึกษาไปเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะทำชีวิตให้มีความสุขให้ป้าดู ว่าชีวิตที่มีความสุขเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นแฟนคลับ ขอบคุณที่คอยสอดส่อง คอยดูชีวิตหนูเป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมเนาะ อะไรประมาณนี้ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย กลายมาเป็นเอ็นดูป้าซะงั้นเนาะ เอ่อ ความ เนี่ย คุณจะมีจริตของคุณแบบเนี้ยนะ คือเป็นทั้งคนเก่ง เป็นทั้งคนดี แล้วก็ไม่หยิ่งด้วย ไม่หยิ่ง ไม่ยโส ไม่โอหัง ไม่มี ไม่มีความขุ่นข้องหมองใจเลยอะ่ะ อืม มันเป็นพลังงานที่ดีนะ เราคิดว่าคุณก็คงระมัดระวังเรื่องนี้อยู่นั่นแหละ ใช่ไหม เพราะเหมือนคุณแบบอยากได้ความก้าวหน้าในชีวิตอะค่ะ คุณก็จะต้องระมัดระวังอารมณ์อะ เพราะว่า อารมณ์เวลามันตก เวลามันดิ่งอะ มันจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างดิ่งลงไปด้วย ในเมื่อคุณปักใจไว้ที่ความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตแล้วอะ คุณก็จะไม่มา สนใจให้ค่ากับอะไรที่มันแบบเบี้ยใบ้รายทางอะ ช่างมันเถอะ ใครจะแทะ ใครจะอะไรบ้าง ใครจะแซะก็ช่างเขานะคะ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าป้ามีความสุขกับการนินทาหนูเชิญค่ะป้า เอาให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าก็อย่าให้มันล้ำเส้นกันจนเกินไปก็แล้วกัน ถ้ามันไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็เอาที่ป้าสบายใจ หนูก็สบายใจแบบนี้เหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม มีความน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้อยู่ด้วยนะ ค่ะ แล้วนี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย